ไปส่งอเล็กโรงเรียนแต่ว่าแม่ไปปั่นจักรยานไป เล็ก มัดไอ้นี่ก่อน เอาใส่ไว้ข้างใน โอ้แต่นี้แม่จะจุ ไปทางไหนอะ ฝั่งนี้ไหม
อ๋อ
เออไปสิเดิน เออนี่ ดอกแอปเปิ้ลออกดอกแล้ว แมทธิวยังไม่ อ่า ยังไม่ไปจ้ะเพิ่งตื่นแมทธิวอ่ะอเล็กไปก่อนกันเลยเดี๋ยว ค่อยสิไปปั่นจักรยานก่อน
Du är för fort mamma eller?
Vad sa du?
Går jag för fort mamma?
Nej, det gör ingenting.
สวยบ่แม่
ไม่
สวย
ไม่ช่วยทำไม ไม่เป็นไร
ชอบแม่ไปส่ง
ชอบแม่ไปส่งอากาศดีแม่ไปปั่นจักรยาน ถ้าวันไหนฝนตกก็ปั่นอยู่ที่บ้าน ไปได้ไม่เป็นไร
ดูวันนี้สีแดง
แม่ก็ออกกำลังกายด้วย
แต่ว่าวันนี้สีเหลืองเดี๋ยวผมเป็นสีแดง
ฮะ ไปถนนว่าง
จะไปที่ไหนที่นี่
Kan du gå där väg, ikke här väg.
อยู่ในโลก อ่ะ โก เออ
ทำไมต้องรัก
โกฟุต
เดี๋ยว
Jeg ikke lammelnett.
วันจันทร์มัน
วันจันทร์
สีเหลือง
วันจันทร์สีเหลือง
มีสีแดง
มีสีแดง ทำไมถึงมีสีแดง ไม่มีสีเหลือง ใส่สีอะไรก็ได้ที่เราชอบ เข้าใจบ่ อืม โอ้ย ธรรมชาติมากๆเลย
ไม่หา
ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บมันไม่ถอยแม่เลยอะ
ตรงนี้สวย
ฮะ
ตรงนี้สวย
สวย เดี๋ยวแม่จะปั่นไปนู้น ไปตรงนู้น จริงๆ สโนว์ได้เหรอ
ทำไมผมงอ เอาไว้สบายหน่อย
ฮะ
ไว้สบายหน่อย
ใช่ เดี๋ยวมาส่งอเล็กก่อน
อ่า เราต้องเดินได้
เดินตัวเอง ส่งอเล็กหน้าโรงเรียน
ครับ
โอเค
อือฮึ
เลิกกี่โมง
Ett och halv tre.
Halv tre โอเค
ไม่ได้
มาเด้
เอ้ย บ๊ายบาย
อืม ไป
ขอบคุณครับ
ไป ไอเชือกรองเท้านะมันยาวไปแล้วก็ใส่ข้างใน เดี๋ยวฝรั่ง วิสกันโกพอ เออ ฮะเด้ ไปละ สิไปทางนี้จ้ะ นี่ ไปทางนี้ ฉันเอง สิ่งที่ทำลงไป ห้ามอย่างไร อยาก กลับไปเป็นเหมือนเดิมกลับไปเป็นไม่มีใคร ให้สุข ในสิ่งที่ทำลงไป ความรักเกิด เพื่ออะไร มันก็รู้กันอยู่ ว่าเรา อยู่ในโลกที่คู่ ใจ ฉันเองก็รู้ ห้ามอย่างไร อยาก ไปเป็นเหมือนเดิม ไปเป็นไม่มีใคร สัก สิ่งที่ทำลงไป ความรักเกิดเพื่ออะไร ต่างก็รู้กันอยู่ ว่าเรา อยู่ในโลกที่คู่ ใจ ที่ สิ่งที่ทำ ไม่ควรฉันเองก็รู้ ห้ามอย่างไร อยาก กลับไปเป็นเหมือนเดิม กลับไปวันที่ไม่มีใคร ให้สุข ผิดที่เธอเดียวที่ทำให้ความรักเกิด เพื่ออะไร อยาก ต่างก็รู้กันอยู่ว่าเรา อยู่ในโลกที่ควร ต่อใจ แต่ผิดที่ทำให้ความรักเกิด เพื่ออะไร อยาก รู้ เรา อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลจ้ะทุกคน อยู่ฝั่ง ขวามือนี่เป็นโรงเรียนอนุบาล ค่อนข้างใหญ่จ้ะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวสิพาไปตรง นี่ ดูรถก่อน ชึบชึบชึบ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้ร่ม ร่มรื่นดี เพราะมีแต่ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้มันก็โตมากแล้วเนาะจ้ะทุกคน เห็นไหมว่าเขาจะแบ่งเขตนะจักรยานแล้วก็คนเดิน จักรยานขวามือคนเดินซ้ายมือ ก็ ประมาณนี้จ้ะ รถเมล์ ชีเกียว ถึงบ้านทุกคน ปั่นไป เกือบสามสิบนาทีจ้ะทุกคน ปั่นเกือบสามสิบนาทีเนาะ ก็เดี๋ยวเผื่อ ไปส่งแมทธิวอีกได้ปั่นอีก นักเรียนอะไรไปโรงเรียนตั้งสิบโมง ฮะ
Deilig.
ทำไมนักเรียนไปโรงเรียนสายมากเนี่ยจะเที่ยงอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ครับ
อ้าว ปะเดิน
อืมเหม็นมาก
เหม็นไอ้นี่
เหม็นปลา
เหม็นดอกไม้นี่ดอกอันนี้เหม็นมากเนี่ย
เหม็นปลา
เหมือนเหม็นปลา
อืม
คืออะไรอะ
มันคือเหม็นปลา
ไม่ใช่เหม็นไอ้ดอกไม้ ดูตัวเองเนี่ยแมท ถ้าคันตาวันนี้นะ เดี๋ยวต้องไปเจาะเลือดแล้ว นะ
Är det de som luktar?
ฮะ
De som
เด่นซัมดุลุกนะนี่ดอกอันเนี้ยเหม็นเหมือนขี้เลย
Men men
เหม็นขิว
det luktar som rå fisk.
เหม็นขิวมาก สิบโมงเช้าแล้ว โอ้ยเพิ่งสิไปโรงเรียน เอาย่างทางนี้ นี่ดอกแอปเปิลเนี่ย เมื่อปีนี้มันสิมีหน่วยปะ นี่ดอกอันนี้เหม็นมากแมท เหม็นขนาดจ้ะทุกคน เนี่ยดอกแม่งไง อะไรนี้ครับลงมา ถ่ายให้เห็นตรงนี้บ่อยๆเพราะว่าไปส่งหนุ่มๆทางเดียวนะจ๊ะทุกคน <laughs> มันก็เลยได้เห็นบ่อยๆอันนี้สิบโมงเช้าแล้วเพิ่งจะได้หนาวปะ อ๋อหนาวดอก อ่า ไปทางไหนอ่ะ ตัวเองอ่ะ
ไปยังเก่ง
นะ มันคือสิตกเดี๋ยวฝนเนี่ย สิตกอีกเหรอแม่เอ้ย
Jag kommer bli sick.
ว่าเด้อ
Jag på eget kom många luktar
เนี่ย
ไม่ชอบ
ก็ดาวไปดาวไป
อืม
Du kommer nära migไง kan ikke filme
อืม
คอมพิวเตอร์ อ่ะ
ตรงนี้ไม่มีสอบเลย
โอ้ยแอปเปิลตรงนี้ แอบให้แม่เนี่ยได้แอปเปิลต้นนี้แซ่บ
ไม่มี
ๆไม่พูดถึงเนี่ยมันยังไม่มีลูกแต่ว่ามันมีใบแล้วพูด
ก็
ถึงว่า
För vi alltid plockat till dig.
ใช่ไง ถ้าเห็น
Bara för att man, det varเปรี้ยวมาก
ก็กินอ่อนๆมันอร่อยดีมันเปรี้ยวๆหวานๆแอปเปิล
อืม
ไปโรงเรียนสายขนาด เขาเขาหมดแล้วเหลือแมทธิวผู้เดียว ห้องแมทธิวนี่ เข้าสายเนาะโรงเรียนเนาะ
อืม
นี่เรียนสายเลิกจักโมง Vad klockan slutar?
Femten. Femten.
Femten เลิกบ่ายสามเข้าสิบโมงเลิกบ่ายสาม ต้นเชอรี่นี่บ่มีบ่มีดอกแล้ว สิมีหน่วยแล้ว แม่ปั่นไปนู้นวันนี้นะแม่ นู้นแม่ปั่นไปสายนู้นน่ะ
Og du går hele veien.
เฮียนระบายดาบุตร อืม
ผมยาวมากเลย
ผมยามแล้วแม่บอกว่าไง อยากตัดก็ตัด ตัวเองก็ไม่ตัดไม่
แต่ว่าจะตัดยังไง
ไม่ไม่จองเวลา
ตัดยังไงเนี่ย
จะตัดยังไง ตัดเอาตามชอบไงลูก ชอบแบบไหนก็ตัดแบบนั้นครับ
แต่ว่าชอบแบบไหน
ฮะ
ไม่รู้ว่าชอบแบบไหน
อ่ะ ไม่รู้ว่าชอบแบบไหน
อืม
อ่ะ แม่รู้ไหมเนี่ย โอเค ถึงโรงเรียนแล้วจ้ะทุกคน
อืม
แมทธิวกับสิเข้าโรงเรียนแหละ
ไม่คิดว่าจะไปตรงนั้น
ไปตรงไหน ไปตรงนู้นเลยเหรอ
มันบอก
ไปฮะแด พูนไปสิไปฟังพุ่นจ้ะ